สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการทำตัว billboard นะครับ ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ถามผมมาอยู่ในตัวกลุ่มสอนฟรีของผมนะครับ เขาก็ถามว่าวิธีการทำไอตัวภาพที่มันเป็นฉากเขียวๆ ที่เป็นแบบว่าเป็น billboard แล้วก็ให้คนมาดาวน์โหลด พวกอัปโหลดเป็นพวก video stock พวกนี้นะครับ มันทำกันยังไงเนาะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกว่ามันทำกันยังไง โอเค งั้นก็ไปชมกันเลยครับ มาที่หน้าจอเรานะครับ ก็คือผมเข้ามาใน Safari ก่อนนะครับ ทีนี้ก็ เข้าเว็บ pexels dot com นะครับ ทีนี้ก็ search ไปว่า billboard นะครับ คลิกเป็นวิดีโอนะครับ มันก็จะมีพวกอย่างนี้นะ billboard ก็คือเป็น ตัว ป้ายโฆษณานะกลางคืนประมาณนี้แหละนะครับ จริงๆไม่ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น billboard ก็ได้นะ เป็นเป็นป้ายโฆษณาอะไรก็ได้นี่แหละนะ ทีนี้ผม ก็จะเลือกมานะ จริงๆคลิปนี้ผมถ่ายไปแล้วรอบหนึ่ง แต่บังเอิญคอมมันกระตุกนะครับ วิดีโอกระตุกมากเลยก็เลยต้องมาอัดใหม่เนาะ ตอนแรกเนี่ยผม ผมได้ลองเอาคลิปอันนี้ไปนะ น่าจะอันนี้แหละวิวอันนี้ครับ ของคุณจอร์จเนี่ย อันนี้อันนี้นี่ที่มีคนเดินเนี่ยครับ ผมเอามาทำละ ก็เป็นเหมือนคลิปที่ผมได้อัพไปนะครับ แต่ทีนี้ พอจะมาทำเนี่ยมันก็เสียไปแล้วนะครับ นี่นะ ไอ้ที่เขาว่ากันเนี่ยก็คือของเว็บ iStock อันนี้นะครับ มันก็จะเป็นป้าย แล้วก็ตัดเป็นช่องใส่สีเขียวๆเนี่ย เพื่อให้แบบว่า คนที่ดาวน์โหลดไปเนี่ยสามารถเอาไป เอาอะไรก็ได้ไปใส่นะ อาจจะเป็นตัวเองเหมือนที่ผมทำเนาะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็มีจุดเป็นจุด tracking ด้วยอันนี้นะ ที่เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้นะ อ่า ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมก็จะดาวน์โหลด ตัวอย่างมาสักอันหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวมาทำกันนะครับ คือถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าจะทำแนวๆนี้เนาะ ก็แนะนำว่าให้ ไปหา ไอ้ป้ายที่มันแบบว่าไม่มีคนเดินผ่านนะ ถ้าเกิดมีคนเดินผ่านเนี่ยในตัว Final Cut มันก็จะต้องมาทำแบบทำค่อนข้างนานแล้วกัน เออ ต้องมาคอยตัดทีละเฟรมประมาณนี้ เอาให้เนียนกริบนะ อ่า ประมาณนี้ คือวิธีทำถ้าของใน Final Cut นะครับ ก็ทริคเล็กๆนะครับ ที่ผมแนะนำก็คือไป search หาไฟล์ หรือว่าเราจะถ่ายเองก็ได้นะ ไฟล์ที่แบบว่า กล้องมันตั้งนิ่งๆนะครับ แล้วก็ล็อกโฟกัสไว้นะครับ ทีนี้ก็ให้ ไม่ไม่ไม่ให้มีอะไรมาผ่านในตัวที่เราเจาะเป็นช่องไว้นะ ก็คืออย่าให้มันมีอะไรมาผ่านในจุดที่เราจะทำเป็นป้ายของเรานะครับ ประมาณนี้นะ ก็ผมก็จะเอาอันนี้นะ ของพี่จอร์จเหมือนเดิมนะ รอบนี้นี่เอาอันนี้มาเลย ก็กดดาวน์โหลดมานะ ทีนี้ วิดีโอสามของเรานะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะ ทีนี้ผมจะทำการเจาะตรงนี้นะครับ ที่เป็นช่องตรงนี้นะ ที่เป็นโฆษณาของเขาอยู่เนี่ย อ่า เป็นช่องให้เราเอาอะไรก็ได้มาใส่นะครับ โอเค งั้นก็ไปชมกันเลยครับ เนี่ยนะ ผมก็ เปิด Final Cut ของผมมานะ อันนี้เป็นไฟล์เก่านะครับ ผมก็สร้างตัวโปรเจกต์ใหม่ ประมาณนี้นะ สร้างเสร็จนะครับ ก็ลากตัว คือถ้าเราอัดคลิปมานะครับ ก็ลากมาใส่เลย ตึ้ง คือผมเองจริงๆผมไม่เคยทำเลยแล้วกันนะ แนวแนวนี้นะ เพราะว่า ไม่ได้ขายภาพหรือคลิปลง Stock เลยนะครับ คือผมไม่รู้นะว่ามันจะต้องเวลา Export ออกมาต้องเป็นไฟล์ยังไงหรืออะไรเงี้ยนะครับ ไม่ได้มีความรู้เลย แต่ว่าเอาเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ วิธีการเจาะช่องเขียวๆอย่างเงี้ยนะครับ โอเค นี่นะครับ พอลากมาเสร็จนะครับ เราก็ซูมเข้าไปนะ ซูมไทม์ไลน์เข้าไป เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือไปที่ตรงนี้นะ มุมบนซ้ายนะครับ Title and Generator นะครับ ทีนี้ก็เลื่อนลงมาที่ Generator เลยนะ มาที่ Solid นะครับ แล้วก็เลือกเป็น iMovie ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Custom ก็ได้นะ ผมขอลากเป็น Custom มานะ คือเราจะทำฉาก คือวิธี วิธีทำเนี่ยก็คือ วิดีโอเราอยู่ข้างบน ทีนี้เราเอาฉากที่เป็นเขียวๆวางไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็เจาะ เอาเหมือนเอากรรไกรตัดนะ ช่องตรงนั้นเนี่ยให้ ให้มองเห็นกระดาษเขียวๆข้างล่างประมาณนี้แหละนะครับ ทีนี้เราก็เนี่ยลาก custom อันนี้ลงมาวางไว้ข้างล่างตัวคลิปของเรานะครับ แล้วก็ลากความยาวนะครับ เอาเป็นจนสุดคลิปเลยนะ คลิปมันยี่สิบวิเนาะ อ๋อ มันมีรถผ่าน ผมขอ โอเค ผมขอตัดรถนี้ทิ้งไปนะครับ อ่า โอเค ลบไปก่อนเลย เอาเป็นแบบง่ายๆแล้วกันนะ อ่า ทีนี้นะครับ ก็มาที่ Custom นะครับ ไปเปลี่ยนสีมันนะ คลิกที่ตัว Custom ที่เราใส่ลงมานะ แล้วก็มาตรงที่ Generator Inspector นี้นะครับ แล้วก็เราก็มาทำการ เปลี่ยนสีเนาะ เป็น Green อันนี้นะ เขียวแป๊ดๆอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ ถึงขั้นตอนการตัดแล้วเนาะ ขั้นตอนนี้ก็ง่ายๆนะ ถ้าเกิดของใครเป็นแค่เหมือนฉากรูปภาพหรืออะไรเงี้ยครับ สี่เหลี่ยมง่ายๆเลยเนาะ ก็ ก็แค่ลากง่ายๆ สี่เหลี่ยมไปเลย เออ ก็คือเอาตัว draw mask นะครับ ก็คือมาที่ตรงนี้นะ แถบตัว effect ตรงนี้นะครับ คลิกเปิดออกมา โอเค มันไม่โอเคเลย โอเค ทีนี้ก็มาที่ search นะครับ พิมพ์ว่า draw mask นะครับ D D R A W นะครับ มันก็ขึ้น draw mask อันนี้นะครับ ลากมาวางไว้ในตัววิดีโอของเรา ปึ้ง อ่า ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ขึ้น control point นะ เราต้องมาคลิกเลือกมันก่อน อ่า มันจะขึ้นว่า click to add a control point ให้เราสังเกตว่าตรงนี้นะ มันขึ้นแถบน้ำเงินนี้ ถ้าบางคนไปแต่งคลิปปรับสีปรับอะไรไปแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องมาคลิกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ Video Inspector เออ อันนี้นะ คลิกปุ๊บ มันจะมี add control point ทีนี้นะครับ ให้เราทำอย่างนี้เลย ซูมมันเข้าไปนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แล้วก็ไปคลิกที่มุมมันนะครับ หรือถ้าจะหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้นะครับ ก็เนี่ยมาคลิกที่เริ่มจากมุมมันก่อนก็ได้นะครับ คือปุ่มพวกนี้เนี่ยที่เรา draw mask เนี่ย มันก็สามารถมาปรับทีหลังได้นะครับ ถ้ามันดูแล้วมันยังไม่ละเอียดไม่เนียนนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาหาจุดมุมของมัน อ่า อันนี้นะ มันก็อาจจะยังไม่เนียน เดี๋ยวผมอาจจะต้องมาปรับซ้ำอีกทีนะครับ เพราะว่าถ้าซูมเข้าไปดูจริงๆเนี่ย อ่า มันจะมีส่วนที่มีขาวๆเล็ดลอดนะครับ แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ เราค่อยมาปรับมันทีหลังก็ได้นะครับ หรือถ้าอยากจัดการก็เอาเมาส์ drag มันเฉยๆนะครับ นี่เลย ปรับให้มัน ให้มันเนียนแต่แรกก็ดี อ่า ทีนี้นะครับ ถ้าของใครเป็นโค้งๆอย่างนี้เนาะ เนี่ยอย่าง อย่างแบบตัวอย่างของผมเนี่ยมันก็โค้งๆแล้ว ก็มาคลิกตรงนี้ ถ้าเกิดจะเข้าโค้งของมันเลยเนี่ย ก็ drag มันนิดหนึ่ง อ่า มันจะมีตุ่มขึ้นมานะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ทีนี้ถ้าตรงนี้มันดูหักมุมเกินไปนะครับ ก็เราก็คลิกขวาตรงนี้ได้นะ ปึ้ง มันจะมี linear กับ smooth นะครับ ก็จิ้มเป็น smooth ไป ตึ้ง อ่า ทีนี้นะครับ ให้เรามาปรับขามันนิดนึงนะ โอเค ข้างนี้มันดูดีแล้วนะ แต่ขาข้างนี้เนี่ยมันเผยอเกินนะครับ เราก็มาเลื่อนมุมตรงนี้ได้นะครับ นี่นะ ปรับยืดหดได้นะครับ เอาตามความเหมาะสมของแต่ละคนเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ผมจะทำให้มันเกินกว่าขอบนิดๆนะครับ เพื่อแบบว่าไม่ให้มัน ให้มันแบบว่าแนบเนียนแล้วกันนะครับ โอเค นี่นะ เราก็ทำให้มันเข้าโค้งพอดีพอดีนะครับ ถ้าเราจะมา edit มันก็แค่มาคลิก control point นั้นๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ทีนี้นะครับ เราก็เลื่อนมา นี่นะ ก็มาเข้าโค้งนี้อีกทีหนึ่ง ก็ drag มันนะครับ ปึ้ง อ่า เลื่อนนะ พยายามเลื่อนให้มันแบบ ให้มันอยู่นอกนะ นอกขอบ อ่า สวยละ สวยไหม ไม่แน่ใจนะ อาจจะเลื่อนผิดจุด โอเค ผมขอเลื่อนมาตรงนี้แล้วกันนะ มาขอบนอกเลยนะ นี่มันเป็นเสาหรือเปล่าเนี่ย พอดีคลิปมัน มันอยู่ไกลเนาะ ดูไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ดูไม่ชัดไม่เป็นไร ผมก็ขอเอาอย่างนี้แล้วกัน ทีนี้นะครับ ก็คลิกนะครับ สร้าง control point ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ผมเอาขอบตึกนี้เลยนะครับ อ่า เราก็มาคลิกตรงนี้ ปึ้ง แล้วก็เข้าโค้งมานิดนึง อืม ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้มันเป็นโค้งๆนะครับ ก็ใช้ใช้วิธีเดิมนะครับ ลากอย่างนี้เลยนะ ปื๊ด อ่า เลื่อน control point นิดนึง จากนั้นก็มาคลิกนะครับ เพื่อ โทษนะครับ มาคลิกตรงนี้นะ มันจะมีโคมไฟนะครับ ผมขอคลิก คลิกย้อนโคมไฟนิดหนึ่ง ก็ค่อยๆปรับไปนะครับ ขึ้นกับคลิปวิดีโอของแต่ละบุคคลเลยนะครับ เนี่ยนะ อ่า ยิ่งละเอียดยิ่งเนียนนะครับ ผมจะเก็บโคมไฟอันนี้ไว้นะ อ่า ก็ค่อยๆเลื่อนทำไปนะครับ มันจะมีเสาไฟอีกอันหนึ่งนะ โอเค เราก็ค่อยๆปรับไปนะครับ คือถ้าใครไม่ค่อยเข้าใจเนาะ ก็ต้องลองหัดทำดูนะ อันนี้นะ draw mask นี่เป็นคล้ายๆว่า เอฟเฟกต์ ที่ใช้ถ้าเกิดเป็นแบบจะตัดจะนู่นจะนี่เนี่ย อันนี้เป็นอันที่ใช้บ่อยมากนะครับ เอาไว้ตัดอย่างงู้นอย่างนี้มาแปะ มันเป็นเหมือนกรรไกรครับ ซึ่งไม่ได้มีเทคนิคอะไรเลยนะครับ ก็ใช้ความถึกอย่างเดียวนะครับ ซูมเข้าไปนะครับ ตรงไหนที่งานละเอียดนะ เราก็ต้องซูมเข้าไป คลิกมัน อ่า ประมาณนี้ คือใครทำได้ละเอียดมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่งแบบแนบเนียนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาคนไหนเอาไปขายเนาะ ผมว่าก็ ก็ต้องอัดมาชัดๆ แล้วก็ทำดีๆนะ อืม ประมาณนี้ ผมขอประมาณนี้แล้วกันนะ นี่นะ อ๋อ โอเค มันเป็นเสาไฟนะครับ ไฟจราจรนะครับ แล้วก็ไดคัตตามขอบมันไปเลยนะครับ ก็จะเพิ่มแบบมิติให้กับตัววิดีโอของเราด้วยนะ เหมือนมี อ็อบเจกต์ มาบังเล็กๆอะไรเงี้ยนะ อ่า มันก็จะดูแบบ เออ มีความสมจริงนิดนึงนะครับ ทีนี้แต่ถ้ามันมี อ็อบเจกต์ อะไรวิ่งผ่านเนาะ อย่างเช่นตอนต้นคลิปที่ผมตัดไอ้ตรงที่เป็นรถเมล์วิ่งผ่านไปแล้วเนี่ย ไอ้ถ้าอย่างนั้นเนาะ เราก็ต้องมาค่อยค่อยๆ draw mask นะครับ add keyframe ให้กับ draw mask ของเรานะ แล้วก็ ค่อยๆตัดไป ทีละเฟรมประมาณนี้นะ เอาให้เนียนที่สุดประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะ ผมก็คลิกไปถึงจุดสุดท้ายของมันนะครับ ซูมออกมาดูนะ หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นการ select แค่ตัวนี้นะ ทีนี้ให้เรา ให้เราไปคลิก invert นะครับ ก็คือเป็นการให้มัน โล่งๆอยู่ข้างในนะ อ่า ประมาณนี้ เรียบร้อย ง่ายๆเนาะ เนี่ยครับ ก็จะได้เป็น วิดีโอแบบมีฉากเขียวนะ อ่า มีหลอดไฟด้วย เออ แต่โค้งก็ยังดูไม่ค่อยเนียนนะครับ เราก็อาจจะมาปรับเล็กๆนะครับ หรือจริงๆ ถ้าจะเอาเนียนมากนะครับ ก็ add control point เพิ่มเข้าไปนะครับ กดซูมเข้าไปได้เลยนะ ตึ้ง นี่นะ แล้วก็เลื่อนนะ ไปหาจุดตรงนี้นะ ถ้าเราดูแล้ว เออ มันไม่ค่อยเนียนนะ กด option ค้างนะครับ มัน มันเมาส์เรามันจะเปลี่ยนเป็น รูปพู่กันรูปปากกาที่มีเครื่องหมายบวกนะครับ คลิกไปเลยนะ ทีนี้นะครับ ก็ค่อยๆตัด control point นะครับ อ่า เอาให้มัน ดูเนียนที่สุดนะ แอดตรงนี้เพิ่มอีกนิด อ่า ดันเอาไว้หน่อยนะครับ ให้มันดูโค้งแบบแนบเนียนนะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลอง คลิกดูอีกทีนึง เออ มันก็ดูเนียนขึ้นนะ ลองเล่นดูนะ ปื๊ด เนียนๆเลยเห็นไหมครับ มี อ๋อมี มีนี่ผมรู้ละ จริงๆในความมืดอันนี้นะ มันมีคลิป จริงๆมันก็คือแสดงผลเป็นสีดำเนาะ เราก็มองไม่เห็น อ่ะ ไม่เป็นไร ดีนะที่เรามาเช็คกันก่อนนะครับ ก็มาเลื่อนนะ เอาให้มันแบบ คลุมให้หมด อ่า นี่นะครับ เพิ่มอีกสักจุด ตึ้ง ดันขึ้นนิดๆนะ อีกจุดหนึ่งอ่า ลองดูนะ กดดู fit นะครับ แล้วก็ play ใหม่ ประมาณนี้นะ ที่ผมว่าก็ โอเคอยู่นะ อ่า แนบเนียนเหลือเกิน แต่ถ้าจะเอาเนียนมากๆนะครับ ก็ต้องไปตัดแสงตรงนี้ออกด้วยนะครับ เพื่อความเนียนแบบเนียนกริบๆนะครับ ก็เอาเป็นไอเดียแล้วกันนะครับ ก็เจาะประมาณนี้ เดี๋ยวผม export ออกมาดูนะ Share Master File นะครับ เป็น โฟร์ เค ไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าไฟล์มันออกมาหน้าตาเป็นไงนะครับ คือระหว่างรอก็ จริงๆ ถ้าถ้าเกิดใครมีวิธีการที่มันดูแล้วโอเคกว่านี้นะ ผมก็ก็คือคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเองคือไม่รู้เลย no idea เกี่ยวกับเรื่องทำ Green Screen up Stock อะไรพวกนี้นะครับ สามารถแนะนำกันได้นะครับ โอเคครับใกล้จะเสร็จแล้ว คลิปนี้นี่จริงๆถ้าเอาเป็นว่าถ้าจะเอาสั้นๆมันก็ทำได้เนาะก็แค่ผมแค่บอกวิธีการเนาะแต่ว่าอันนี้ก็สำหรับใครที่เป็นเหมือนมือใหม่หรืออะไรเงี้ยนะครับมาชมคลิปก็อาจจะ เออเอาไปใช้ทำได้เลยนะก็ลอกวิธีไปเลยนะครับ สำหรับมือเก่ามือเก่าแล้วก็ ดูดูข้ามๆไปก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ โอเค ใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวผมจะลองนะครับเอาเอามาใช้ดูในตัว Final Cut นะครับ โอเคเรียบร้อย นี่นะ Green Screen ของผม เนียนกริบโค้งๆนี่ก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็เอาเป็นว่านะครับเอาเป็นไอเดียนะอ่ะผมขอลากมาวางอีกทีหนึ่ง เนี่ยนะผมเอาคลิปที่ผม Export ออกมาแล้วนะเป็น Green Screen เนี่ยเดี๋ยวจะเอามาใช้นะครับ ทีนี้นะวิธีการใช้งานนะครับ ก็คือ เราก็ ไป search ตัว คือจริงๆผมทำคลิปสอนไว้แล้วแหละนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะกดตรงนี้ได้เลยนะตัว i นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเป็นวิธีการ ตัด Green Screen ออกประมาณนี้แหละนะครับแต่ถ้าขี้เกียจกดนะครับก็ดูคลิปนี้ก็ได้นะก็ ในช่อง Effect นะครับแถบ Effect อันนี้นะกด Keyer นะครับ Keyer อันนี้นะพิมพ์ว่า Key นะครับ Keyer แล้วก็ลากมาวางตึ้ง อ่ามันจะเจาะเป็นช่องดำๆแล้ว ทีนี้วิธีใช้นะครับก็คือแค่เอาคลิปนะคลิปอะไรก็ได้นะผมเอาคลิปเก่าผมนี่แหละ คลิปนี้แค้นมากนะครับเพราะว่า อัดเสร็จปุ๊บ ไฟล์เสียซะงั้นเป็น ประมาณนี้นะ ลากมาแล้วก็วางไว้ด้านหลังนะครับ ทีนี้ก็ขยับให้เต็มคลิปนะครับอ่า จะเห็นหัวผมโผล่มาแล้วนะ ทีนี้นะครับก็ทำการ resize มันนะครับ transform ปึ้ง แล้วก็กด ปรับขนาดนะครับแล้วก็เลื่อนตำแหน่งนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ย่ออีกนิดนะครับปื๊ด ปรับตำแหน่งอีกหน่อยอ่าประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับก็ ถ้าเอาเนียนมากกว่านี้ก็ลดความชัดของมันลงนะครับไปช่อง Effect นะครับพิมพ์ว่า G A U นะครับก็คือ Gaussian Blur นะครับอันนี้นะลากมาใส่ตัวคลิปของเรานะคลิปที่ขึ้นใน Billboard นะครับ ใส่ปุ๊บมันจะเบลอมากเนาะ ก็ลดความเบลอของมันนิดๆนะครับ ไม่ใช่ลดความเบลอ คือใส่ความเบลอให้มันหน่อยๆนะครับ อาจจะประมาณสิบหรืออะไรเงี้ยนะครับ เออสิบจะเยอะไป เอาห้าพอนะครับ อ่า กด enter ไปเลย เพราะว่าหน้าจอไอ้พวกนี้เนาะ มันก็จะแบบไม่ได้เป็นแบบที่มันชัดอยู่แล้ว เออ อะไรเงี้ยนะ
ผมก็ตัดใหม่นะ แล้วก็ลืมลบท่อนนั้นไปนะครับ ผมก็ได้ทำการอัพคลิป
ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นไอเดียนะ เอาไว้ ทำพวก Green Screen Billboard นะครับ โอเคครับผม ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ